ไอห้องบ่เก่งเด้อเพลงอินดี้เพราะใจของอายคนนี้เคมีมันเป็นหมอลำเกิดอยู่บ้านนอกชอบเพลงบ้านนาภาษางามงาม
รายงานตัวได้เลยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านคณะกรรมการและก็แขกผู้มีเกียรติและก็พี่ๆน้องๆที่มา Audition ทุกท่านครับ แล้วก็สวัสดีพิธีกรครับผม ผมมาสเตอร์วรากรครับผมมาจากตำบลตลาดแรงอำเภอบ้านเขาจังหวัดชัยภูมิครับ
อุ้ยบ้านเดียวกันเลยค่ะบ้านเดียวกันกับหนูเลย หนูอยู่บ้านฝางขอนแก่น ว่าไกลกันเนาะ
ครับ
โอ้บอกยังกับครับน้ำเหมือนวันนี้มาในผลงานเพลงอะไรครับ
อายมันหมอลำครับผม
ไอ้มันหมอลำ
เพลงซาจากน้อยครับ
พกความตั้งใจมาหลายปันได
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแต่ตอนนี้ตื่นเต้นมากเลยครับไม่
ตื่นเต้นมาก
คือครั้งแรกในชีวิตที่แบบ ตัดสินใจมาขึ้นวงใหญ่ครับผม
เคยผ่านการประกวดหรือเวทีอื่นมาบ้างไหม
ไม่มีเลยครับผม
ไม่มีเลยปีบ่ได้เป็นนักร้องรถแห่บ่ได้เป็นอย่างแค่
ครับ ปอมี่ครับ
มีใจรักหมอลำก็เลยเดินทางมาที่หมอลำขวัญใจแฟนๆ
ตัดสินใจที่หนึ่งเลยครับผม
เอา
ครับ
ทำออกมาให้ดีที่สุดว่าต้องเก่งนะครับ
ครับผม
ผลงานเพลง
อายมันหมอลำครับ
ไอ้มันหมอลำขอดนตรีครับ
ไอห้องบ่เก่งเด้อเพลงอินดี้เพราะใจของอายคนนี้เคมีมันเป็นหมอลำเกิดอยู่บ้านนอกชอบเพลงบ้านนาภาษางามงามเสียงโอละนอหมอลำห้องตามแบบบ่อายใคร ผู้บ่าวรุ่นใหม่ขายเพลงถ่ายรูปอัพโหลดลงใน YouTube วิวผ่านร้อยล้านง่ายๆจังหวะร็อกร็อกใช้คำแรงๆผู้สาวชอบใจดัดเสียงพยัญชนะไทยจะไผ่ พาชัยจนเกลย เห็ดน้ำบ่เป็นเด้อเรียกเธอว่าเธอว่าติง เสียงทอเป็นชอทุกทีมันเป็นอะไรชีทิ้งหูลายเด้อ ภาษาพ่อคุณกำลังสิมุนเพราะวัยรุ่นเพอ หนุ่มรถแห่แอบจนปากเจอผู้สาวยังเฮอน้ำเพิ่นลายลาย ผู้บ่าวสายดงกะคงสำนี ร้องเพลงลูกทุ่งจังสี ถึงสีบ่จัวสา ใจ ไผว่าเฉยเฉยสิยอมเฉยเฉยบ่แลน้ำไผ เต้นนานผู้เดียวก็ได้สิเฮ็ดจังใด อายมันหมอ ลา ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะครับผมขอบคุณหลายๆเด้อครับ โอ้ขอบคุณมากๆน่ารักมากๆเลยขอบคุณครับโอ้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับผมขอบคุณหลายๆครับ
สดๆนะคร
ขอบคุณครับ
ั บ ตอนนี้ยังรอรับรางวัลน้ำใจอยู่มีอีกไหมครับ มีอีกบ่แม่ฮักขวัญใจแฟนน้องยังขาดคารถอยู่เด้อ ขนาดบ่ท่านได้ขึ้นเวทีใหญ่ยังป่านนี้ ตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นมากเลยครับผม
ตื่นเต้นมาก
ครับผม
เนาะ ครูวีครับ ขอกำลังใจให้น้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรนะครับ
มาสเตอร์ครับผม
น้องมาสเตอร์
ครับ
โอ้ ต้นทุนเสียงดีนะครับ ต้นทุนเสียงดี ยังไม่เคยผ่าน อะไรสักอย่างยังไม่คือในวงการบันเทิงเนี่ยเกี่ยวกับนักร้องหมอลำยังไม่เคยทำงานใช่ไหม
คือเคยไปร้องขั้นวงพี่แอดดี้ทันเดอร์ครับผมครับ
อ๋อเคยอยู่เคยอยู่มีประสบการณ์อยู่นะครับ
ครับผม
ถือว่าเป็นตัวเต็งเนาะ แม่ครูอ่านในไลฟ์สดเป็นตัวเต็งเลยเขาว่าน้องมาสเตอร์รอเชียร์น้องมาสเตอร์คนนี้ใช่ไหม คนบันเป่าติลา
ครับ แมนครับผม
อายุจักปีครับ
อายุยี่สิบห้าครับ
ยี่สิบห้า มีแฟนคลับหลายท่านบอกมาว่า พิจารณาน้องรับน้องหน่อยเนื้อฝึกฝนเอาหน่อยว่าท่านเพื่อนว่า เอฟ ซี นะครับเพื่อนว่าจังสันเนาะ
โอ้มีเอฟซีแล้วบอกครับแม่ครู
มามีเอฟ ซี แล้ว
อ๋อ
เมื่อกี้ดีใจกับน้องด้วยนะแม่ที่เดินฝั่งนี้คุณแม่สมพรนะ เอฟ ซี ตัวยงของขวัญใจแฟนนะคะ นั่นน่ะฝั่งนั้นมาจากสีชมพูนะ เอฟ ซี ตัวยงนะคะนั่นเหมือนกันนะคะน่ะ
ขอบคุณครับ
พระเอกหน่อยว่าสั่นเพื่อนว่า
เออมาแล้วพระเอกน้อย
ให้กำลัง อ่าบอกไว้เลยอนาคตคู่แข่งของแมน จักรพันธ์เลยนะครับมาสเตอร์
หัวหน้าขวัญไปยุใสปะเนี่ย
เอา
อันไหนก่อนแม่ พอดีล่ะขวัญที่มาสมัครอยู่น้ำเล่าเลยขวัญที่เรียนตลกกูหัวหน้าปีนี้
อ่าล่ำเป็นบ่ลูกเอาบ่เนาเข้าเรื่องงานล่ำเป็นไหม
ได้จักน้อยบ่ครับ
จากน้อยก็ได้ครับแต่บ่เคยล้ำเลยเลยครับผม
บ่เป็นหยังลูกบ่เป็นหยัง
ครับผม นิมิตหมายวันนี้ เป็นวันดีมีงานใหญ่ ทั้งพี่น้องเอาใจใส่บอกคุณไปเบิดทุกบ้านเป็นวัน เต้าหอม ทำจิตใจเหนียวโน้มสมดังมโนวัง สุดที่นั่ง วัตเมธานังได้กล่าวทานถวายน้อม สาธุชนลุ่มล้อมทำบุญถวายทรง ยะถาลงกลมกวดน้ำสัพพีกลมรับพร บุญกุศลในตอกย้อนน้อมนั่งให้มีสุขโลกเหลือภัยความทุกข์ยาสุมาไกกรรม ทั้งผู้ฟังกระโดยดำคุณความดีความงามให้ปกป้องน้องเรือพี่ พาพรชัย ทั้งสี่คืออายุวันนะสุขาภาลานั้นให้ยืนมันอยู่สุขคน วัฒนะอันใหญ่ล้น เฮายังอยู่ในสงสารให้ไปถึงนิลพานบนที่เฮาไม่ไหว ป่าศาสตร์ชัยไว้เพียงนี้ เอาเสียงลามมาเข้าใส่ มาเตอวระก่อนดอกแม่ ยังไง อาศัยในหน่วยแก้ว เจริญแล้ว อยู่สู่คน ผู้ฟัง เออ ขอบคุณครับ
โอ้ทานมาดีแล้วครับครูวี่มื้อนี้
ครับผมขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณลูกไส้ขอบคุณ ดาวดวงใหม่ของขวัญใจแฟนด้วยนะครับอ่าแม่แม่แม่เพื่อนว่าอาถามชาวเสียงจากแม่แม่เพื่อนว่าให้เปลี่ยนพระเอกหน่อยบอกคันให้เปลี่ยนขอเสียงแน
เอาส่งเสียงแม่
่
โอ้
เอา
ดังเหมือดนี่เลยละเถอะ
ขอบคุณกำลังใจนะครับเอาสุดท้ายนะแม่คู่ขอเพิ่มเพิ่มเติมเกี่ยวกับการล่ำนะลูกนะถือว่าโอเคใช้ได้เราต้องฝึกฝนนะคะต่อไปอนาคตข้างหน้า แม่จะถามคำสุดท้าย พร้อมทำงานไหมครับ
พร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
โอเคครับ
พร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์
ขอบคุณครับขอบอยากเว้าติหาเว้ากับเว้า
โอ้ยจะว่าแต่หัวหน้าได้ขวาเว้าเนาะ
ให้คอมเมนต์น้ำแน่คนไสยภูมินี่
สวัสดีครับ
ฝากเสียงเงาๆไปถึงพี่น้องเช่า บ้านข่าวในเด้อชัยภูมิค้อนสวรรค์ไอ้ชัยภูมิเฮาเนี่ยครับ ลังเทือผมกะ มีความน้อยใจอยู่ดอก น้อยใจอย่างมาตี ที่จริงงานทั้ง งานทั้งบ้านข่าวนี่ ทั้งจตุรัสนี่เพิ่นจัดงานหลายเด้ แต่ว่าขามไปอย่างน้อชัยภูมิสิบอกว่ามื้อนี้ลูกหลานพี่น้องชาวบ้านข่าวมาอยู่กับแม่นจักรพันธ์แล้วเด้อครับบัดนี้ จากสองแสนหาแม่นเสียวสองแสนแปดบัดนี้ละสำหรับพิเศษสำหรับพี่น้องบ้านข่าว <laughs> ว่าหยอกด้วยครับอาชื่นชมนะครับในความ พลังการร้องเสียงการเสียงร้องนะครับผมเพอๆน้องมาสเตอร์อาจจะได้สอนแม่นจักรพันธ์ร้องเพลงก็ได้
โอ้
เนาะเข้ามาแลกกันแม่นจักรพันธ์กับสิสอนล่ำให้น้องมาสเตอร์พอดีเลยบัดนี้ครับผมเอาขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณ
มันเป็นสื่อมันเป็นสื่อที่สีมวลไปนา มาเตอร์ขวัญใจแฟนแฟน บักลา ยืนอยู่ข้างหน้านี่ ยิ้มไปฟังพุ่นฟังพี่เบิ้งเสียงร้อยยิ้มเสียงตัวมือสีไรไปเนี่ยเอายิ้มให้แม่เขาเบิ้ง เหมิดบาดนี้ละหน้าแม่สีสมพูเหมิดบาดนี้ละ ทั้งพุ่นไปยังไหนแม่จ๋า สู่บ่ถอย เอาน้ำผู้เดียวซะเด้อปีนี้มิแต่แม่ยกแถวะ ขอบคุณมากมากๆครับน้องมาเตอร์
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตามาอย่างนี้แปดคนขอจื้อซื้อได้ตามาเตอร์นี่ละ แม่กระต่ายเนาะอ่ะหมายเลขยี่สิบเก้าเชิญครับ